โอ้ น้ำเน่าอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเจอปัญหาหลักๆเลยนะครับ น้ำรองต้นกระถางบอนสีของเรานะครับผมเน่าเสียบ่อยมาก และต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีวิธีในการแก้ปัญหานี้ขาดเลยนะครับผมว่าผมจะทำยังไงนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะสตาร์ทรถไปหาวัสดุวัตถุดิบผมก่อนเนาะว่าผมจะใช้อะไรนะครับผมก็จะขับรถตามตาสีตาสาด้วยความระมัดระวังของผมนี่แหละครับผมขับมอไซค์นะครับผมมันอยู่ใกล้ๆอยู่แถวแถวบึงน้ำห้วงหนองนะครับผมก็ผมมาถึงแหล่งของมันแล้วนะครับผมแหล่งผมก็คือผมจะมาตักแหนนั่นเองนะครับผมแหนนะครับผมมีสรรพคุณมากมายนะครับผมแต่หลักๆเลยนะครับช่วยลด อาการของน้ำเสียได้เลยนะครับนี่นะครับ
เราจะใช้แค่นี้พอ
ผมก็จะตักไปประมาณนี้นะครับผมใช้ไม่เยอะนะครับแล้วผมก็กลับมาบ้านนะครับก่อนจะเอาไปลงกระถางนะครับผมเอาไปลงที่แช่ของเราผมก็จะล้างทำความสะอาดสักรอบนึงก่อนนะครับผม
ได้แล้ว
นี่นะครับ อ่านะครับผมล้างไปเลยนะครับผมแล้วก็ตักค่อยๆตักที่มันลอยอยู่ข้างบนมานะครับผม ตักมาเลยนะครับเราไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเศษตะกอนมันจะอยู่ข้างล่างแล้วนะครับที่ผมไปตักมาจากบึงนะครับแถวบ้านนะครับอืม นี่เห็นไหม ลดต้นทุนเราได้อีกเลยนะครับแล้วก็ลดแรงเรานะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมจะมาย้ายกระถางบอนสีที่แช่กับน้ำเน่ามานะครับผมออกจาก กระบะแช่ผมก่อนนะครับผมย้ายออกให้หมดเลยนะครับผม หลังจากผมย้ายเสร็จนะครับดูสภาพน้ำนะครับเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับผมส่วนน้ำที่รองเก่านะครับผมเอาไปรดต้นไม้นะครับผมคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมแล้วผมก็เอาลังมาวางไว้เหมือนเดิมกระบะรองผมนะครับผมก็ไปลองน้ำใหม่มานะครับนี่นะครับใช้ไม่เยอะนะครับใช้ประมาณครึ่งถังนะครับผมแล้วก็เอามาเทใส่เหมือนเดิมนะครับผมนี่เห็นไหมเทก็พอประมาณนะครับดูกะขอบเอาประมาณหนึ่งนิ้วพอนะครับอืม นั่นแหละแล้วก็เอาแหนของเราที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับลงมาปล่อยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะครับ นี่นะครับปล่อยทั้งสองกระบะเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวน้องจะขยายพันธุ์ไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยลดภาระของน้ำเน่าเสียให้เราได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเลยนะครับผมก็จะเอากระถางกลับมาแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วทีนี้นะครับผมก็หมดปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียแล้วนั่นเองนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับผมแหนนี่มีประโยชน์มากๆนะครับผมที่ช่วยในหลายๆอย่างเลยของเรื่อง ลดภาระของการลดน้ำเสียนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับนี่เห็นไหมน้องจะลอยอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จบปัญหาในการที่เราจะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับแหนจะช่วยเลยนะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับผมซึ่งน้อยคนนักจะบอกแล้วก็จะรู้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เทคนิคหน้าๆนะครับ ผมจะเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย